คฤหาสน์สยองขวัญของผม ตอนที่สิบเจ็ด อพาร์ตเมนต์ ฝูอัน จากมุมมองของคนนอก วังฉีนั้นเหมือนจะยืนกรานที่จะไล่ลูกค้าใหม่ออกไปมากๆ ดังนั้นเฉินเกอจึงไม่รับปากอะไร ชายผู้นั้นไม่ว่ายังไงหลังจากฟังเรื่องของวังฉี เขาก็เริ่มสงสัยว่าชายผู้นี้ปิดบังบางอย่างเอาไว้ ฉันบอกคุณทุกอย่างที่ฉันรู้แล้ว แล้วทีนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว ตอนนาฬิกาตีสิบสองครั้ง อพาร์ตเมนต์จะเปลี่ยนไป หลังจากพูดเช่นนั้น วังฉีก็ปัดฝุ่นบนเสื้อผ้าและหมุนตัวจากไป จนกระทั่งเงาร่างวังฉีรับหายไปในความมืดยามราตรีที่เฉินเกอรอคอย ความตั้งใจเดิมของเขาก็คือหาข้อมูลจากคนอื่นๆเกี่ยวกับที่นี่ แต่ตอนนี้เขากลับมีคำถามมากกว่าคำตอบเสียอีก ผู้ชายนั้นมีท่าทางน่าสงสัย แต่ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าเขาบ้าจริงหรือเปล่า นึกถึงดวงตาขุ่นมัวของวังฉีที่แทบจะไม่มองสบกลับมาตลอดเวลาที่คุยกัน เฉินเกอก็รู้สึกไม่สบายใจ ความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าที่ในดวงตาของชายผู้นั้นไม่ใช่เรื่องโกหก แต่มันก็ดูไม่เหมือนว่าเขารักคู่หมั้นของเขาอย่างลึกซึ้งเลย ขณะที่เฉินเกอเดินกลับห้องของตัวเอง เขาก็หยุดตอนที่ผ่านหน้าห้องของผู้หญิงคนนั้น ที่ชั้นแรก เขาลังเลก่อนจะเคาะประตู ไง หน้าไม่ ประตูของห้องของผู้หญิงไม่ขยับ แต่ที่ทำให้เฉินเกอประหลาดใจ ประตูห้องตรงข้ามกับห้องของเธอเปิดออก ผู้ชายคนนั้นดูอายุราวๆสามสิบ ผมเผ้ากระเซิง หนวดเคราแทบจะชนกับตีนผม ที่หลังมือมีรอยสักรูปดอกโบตัน แล้วคุณคือ เฉินเกอหันกลับไปอย่างตกใจ ผู้ชายที่โปรยประกาศคนนั้นหาย นั้นไม่ใช่แขกของที่นี่ เขามีบางอย่างผิดปกติที่ตรงนี้ ชายร่างผอมชี้ไปที่ขมับของตัวเอง อย่าเชื่อคำที่ออกมาจากปากเขา และพยายามอย่าเข้าใกล้เขามากเกินไป เป็นครั้งแรกที่เฉินเกอได้พบผู้ชายคนนี้ แม้ลักษณะภายนอกของผู้ชายคนนี้จะไม่น่าดูนะ แต่ก็มีท่าทางปกติที่สุดในบรรดาคนที่เขาพบที่อพาร์ตเมนต์นี้แล้ว ท่าทางของผู้ชายคนนั้นดูแปลกๆ ก็จริง แต่บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาเสียใจที่คู่หมั้นหายตัวไปก็ได้ เขาบอกนายว่าคู่หมั้นของเขาหายไปแถวอพาร์ตเมนต์นี้ใช่ปะ ใช่ เขาบอกนายว่าได้รับข้อมูลจากตำรวจจึงมาค้นหาเธอที่นี่ใช่ปะ ใช่ ผู้ชายคนนั้นหัวเราะฮึยังไม่ตลกนักก่อนพูด ฉันอยู่ที่นี่มาเก้าเดือนแล้ว แล้วก็ไม่เคยเห็นตำรวจมาที่นี่เลยสักครั้ง ไอ้บ้านั่นโกหกนายแล้ว ฉันแน่ใจว่านายคงไม่เชื่อเรื่องผีที่เขาพูดถึงใช่ไหม เขาดึงซิก้ามาคาบไว้ที่ปาก โลกนี้ไม่มีผีหรอก อย่างมากก็เป็นใครสักคนปลอมตัวเป็นผี จะยังไงก็เหอะ นี่ก็ดึกแล้ว ดังนั้นนายก็ควรจะกลับห้องได้แล้ว เฉินเกอขอบคุณผู้ชายคนนั้นและหมุนตัวกลับ เตรียมจากไป ขณะที่เดินไป เขาก็คิดกับตัวเอง ต้องมีใครสักคนที่โกหก แต่คนไหนล่ะ เฉินเกอจมอยู่ในห้วงความคิดของตัวเอง และไม่รู้เลยว่าตัวเองเดินขึ้นมาถึงชั้นสาม ตัวเลขจางๆที่แปะอยู่ตรงมุมผนัง และโคมไฟตรวจจับเสียงที่บนหัวของเขากระพริบติดๆดับๆ ขึ้นอัตโนมัติ เฉินเกอมองไปตามทางเดินยาว และเห็นว่าทั้งชั้นนี้อยู่ในสภาพเสียหายโดยสิ้นเชิง พื้นเปื้อนเป็นรอย มีรอยถูกเผาอยู่ทุกที่ สีทาผนังรอกออกเป็นแผ่น และด้านใต้เป็นรอยเส้นเหมือนถูกกรีด ทำไมถึงปล่อยให้ชั้นสามไม่ได้รับการซ่อมแซมแบบนี้ ไม่มีงบประมาณ หรือว่ามีเหตุผลน่ากลัวกว่านั้น ไฟตรวจจับเสียงดับไป และเฉินเกอก็ตกอยู่ในโลกแห่งความมืด ด้วยงานของเขาที่บ้านผีสิง เฉินเกอคุ้นเคยกับการทำงานในความมืด การตาบอดฉับพลันนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเดือดร้อน เขาดึงโทรศัพท์ของเขาออกมา และกำลังจะเปิดไฟแฟลชขึ้นมาตอนที่เห็นเงาดำพุ่งผ่านทางเดินมืดๆ ใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟฉายบนโทรศัพท์สว่างขึ้นบนชั้นสาม แต่เงานั้นหายไปไหนแล้วไม่รู้ เฉินเกอเกือบจะเดินไปดูตอนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากด้านล่างบันได คุณเจ้าของหรือเปล่า ถ้าเขาถูกคุณเจ้าของขี้โมโหจับได้ว่า เขาแอบขึ้นมาบนชั้นสาม เขาอาจจะถูกไล่ออกไปจากที่นี่ เฉินเกอคิด เก็บโทรศัพท์ลงไป แล้วรีบถอยกลับลงมาชั้นสอง ตอนที่เขาเลี้ยวพ้นบันได เฉินเกอก็เห็นผู้ชายอ้วนเตี้ยคนหนึ่งออกมาจากห้องบนชั้นสองพร้อมกระมังใบหนึ่งในมือ ผู้ชายคนนั้นฮัมเพลงสนุกสนุกอยู่ แต่พอเห็นเฉินเกอ เขาก็หน้าซีดและวิ่งหนีไปทันที นี่หมายความว่ายังไง ฉันท่าทางน่ากลัวเหรอ หลังจากกลับมาที่ห้องตัวเอง เฉินเกอก็แผ่ลงบนเตียง กอดกระเป๋าเป้เอาไว้ รู้สึกว่าไม่มีคนปกติเลยในอพาร์ตเมนต์นี้ ทุกๆคนอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุฆาตกรรมได้หมดเลย เมื่อคำนี้หลุดออกมาจากลิ้น เฉินเกอก็ลุกพรวดขึ้นมานั่งบนเตียง เดี๋ยวนะ ภารกิจบอกว่าให้หาคนที่ก่อเหตุฆาตกรรม แต่คำว่าคนอาจจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมว่ามีฆาตกรรมมากกว่าหนึ่งคน ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่จะมีฆาตกรรมมากกว่าหนึ่งคนก็เพิ่มสูงขึ้นมาก ฉันต้องหาข้อมูลเรื่องคดีเมื่อก่อนนี้เพิ่มแล้ว เฉินเกอดึงโทรศัพท์ของตัวเองออกมา บทสนทนาระหว่างเขากับหวังฉีนั้นไม่นับเป็นอะไร ตอนนี้เขามีข้อมูลสำคัญแล้วว่าก่อนที่จะถูกเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ผิงอัน ที่นี่เคยมีชื่อว่าอพาร์ตเมนต์ฝูอันมาก่อน เขาใส่คำค้นหาว่าจิวเจียงฝูอันอพาร์ตเมนต์ในช่องค้นหาและก็ปรากฏผลการค้นหาหลายหน้า พาดหัวข่าวที่พาด ความเย็นเยือกไล่ไปตามสันหลังก็กระโดดออกมา ครอบครัวทั้งสี่คนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ฆาตกรกลับหายตัวไป อุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตายทั้งบ้าน ความจริงเบื้องหลังเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์ฝูอัน คดีซ้อนคดี พบร่างไร้ชีวิตอยู่ในอาคาร อ่านข้อมูลทั้งหมดของอพาร์ตเมนต์ฝูอันแล้วเฉินเกอก็รู้สึกตัวเย็นเฉียบ นี่ไม่ใช่นิยาย พวกเขาเคยมีชีวิตจริง และตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรม ห้าปีก่อน เพื่อนบ้านเห็นควันพุ่งขึ้นจากอพาร์ตเมนต์ฝูอัน ดังนั้นจึงเรียกหน่วยดับเพลิง หน่วยดับเพลิงมาถึงก็จัดการดับไฟ และเริ่มค้นหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ และประเมินความเสียหาย อันที่จริง พวกเขาคิดว่านี่ก็เป็นแค่อุบัติเหตุไฟไหม้ธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อสืบต่อไป หลักฐานน่าสงสัยก็เริ่มผุดออกมา กำแพงปูนมีรอยแตก ช่องที่แตกร้าวนั้นเล็กนิดเดียว และควันก็ทำให้เพดานดำปีไปหมด นี่ล้วนเป็นเครื่องหมายบอกว่าอุณหภูมิของไฟนั้นสูงมาก และมันกระจายไปอย่างรวดเร็ว และมีหลายจุดที่พบว่าเป็นจุดกำเนิดไฟไหม้ในอาคาร และทุกจุดนั้นอยู่ห่างจากกัน ทำให้สงสัยว่าเป็นคดีลอบวางเพลิง ดังนั้นจุดประสงค์ของการสืบค้นก็เปลี่ยนไป เมื่อมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ช้าก็พบร่างถูกไฟคลอกตายสี่ร่างท่ามกลาง บริเวณที่ถูกไฟเผาทำร้าย พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นร่างของครอบครัวสี่คนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแห่งนี้ คดีนี้เป็นที่พูดถึงมากเมื่อตอนนั้น ตำรวจพยายามอย่างที่สุดเพื่อไขคดี แต่ไฟเผาทำลายหลักฐานส่วนใหญ่ไปหมด พวกเขาตรวจสอบทุกตารางนิ้ว แต่ไม่สามารถระบุการมีตัวตนของบุคคลที่ห้าได้ อย่าว่าแต่จะจับตัวผู้ร้ายเลย อพาร์ตเมนต์ถูกปิดไว้จนครบหนึ่งปี หลังจากเจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิตไป มรดกก็ตกทอดลงให้บิดาของเจ้าของเดิม และก็เป็นตอนนั้นเองที่อพาร์ตเมนต์ฝูอันถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอพาร์ตเมนต์ผิงอัน ครอบครัวที่ถูกสี่คนถูกไฟคลอกจนตาย และผู้ร้ายยังลอยนวล ไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนจะบอกว่าที่นี่มีผีสิง หลังจากรู้เรื่องคดีมากขึ้น เฉินเกอก็รู้สึกมั่นคงมากขึ้น เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่ากำลังจะต้องรับมือกับอะไร รายละเอียดที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งในรายงานกระแทกเข้าหน้าเขา ในข่าวยืนยันว่าตอนที่เสียชีวิตเจ้าของก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว อพาร์ตเมนต์นี้ถูกส่งต่อให้กับพ่อของเขา และถ้าพูดตาม ตามทฤษฎีและเหตุผลแล้ว เจ้าของที่แท้จริงตอนนี้ก็ควรจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีแล้วสิ